ยูฮู ว้าววันนี้ช้างม้าวัวควายได้มาท่องเที่ยวน้ำทะเลแล้ว มาเล่นน้ำทะเลยูยคลื่นแรงมากโอ้โหแรงมากๆเลย นี่แล้วเราจะมาเล่นตักทรายนะเอาพาพี่กอริลลาไปลงน้ำทะเลก่อนโอ้ยคลื่นมาแล้ว กอริลลา กอริลลาสีส้ม orange สีส้มมาขุดทรายเลย แล้วให้น้ำทะเลโอ้โดนพัดโดนพัด นี่แน่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอาบน้ำด้วยน้ำทะเลนะ มา พี่วัวก็อยากเล่นด้วยมาแล้วจ้ามอมอมอว้าว มาขุดทรายเลย นี่ ตักทรายขึ้นมาแล้วเทใส่พี่วัวเลยเทใส่พี่วัวอย่างนี้เลยจ้า ต่อมาโอ้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์มันจะเดินทางไปที่น้ำทะเลตรงนู้นโอ้ยขึ้นมา ตักทรายเลยโอ้พี่คิงคองกอริลลาใกล้จะสะอาดแล้วนะ เราจะสปาตัวด้วยโคลนทรายนะจากน้ำทะเล นี่แน่นี่แน่ เอ้ยจระเข้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่บนบกและอยู่ในน้ำได้นะจ๊ะน้องๆนี่มาแล้ว crocodile จระเข้ เราก็จะตักทรายใส่จระเข้เหมือนกันทำเหมือนเดิมเลย โหเสียงคลื่นแรงมากโอ้ยโดนซัดเข้าฝั่งแล้วโอ้โหดูสิ อ้าวยังเหลือพี่หมาและพี่ควาย dog หมา dog หมาหมามันเห่ายังไงห้อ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 ง มาเลยซุ่ม ซุ่ม แล้วก็พี่ควาย Buffalo ควาย แล้วก็จะเอาควายไปเล่นน้ำทะเลกันมาเลย โอ้ยน้ำมาแล้วล้างตัวล้างตัว bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะกดติดตามมาแล้วจ้ะบ๊ายบาย